ฉลองความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ
ลงแข่งในแฟนเกมให้ทุกคนได้มารู้จักกับ My Name ภูมิใจไปให้สุดนี่แหละ My Way ฉันกีฬา เจ็ด เอช ดี My Game That's my game.
มองกล้องนี้ด้วยนะคะ
อ่ายิ้มหน่อยนะคร
กล้องเคัลื่อนไหวนะคะ
บ
ยิ้มค่ะยิ้มนี่ค่ะ โอ้โห
อ่าถือป้ายดีๆลูกถือป้ายดีๆเออ
อ่าโชว์ไว้อย่าบังหน้าตัวเองค่ะอ่า
จะเดินตามฝันไปกับอย่างนี้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา
เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห นี่แหละค่ะ
เดี๋ยว
การ
เดี๋ยวเชิญพี่โอลิเวอร์ด้วยนะครับ
ถ่ายภาพอ่ะ อีกขออีกอีกขออีกหนึ่งช็อตได้ไหมคะขออีกหนึ่งภาพนะคะทุกท่าน
อ่ะเดี๋ยวอีกอีกอีกช็อตหนึ่งนะครับขออีกหนึ่งช็อตนะฮะ ขออนุญาตนะครับขออีก
ผู้ใหญ่ทุกท่านอย่าเพิ่งลงได้ไหมคะ ขออีกหนึ่งช็อตได้ไหมคะขออีกหนึ่งช็อตอ่าอีกหนึ่งช็อตน้องๆอยู่ที่เดิมไว้นะคะ
ขออีกหนึ่งช็อตครับอ่าขอบคุณมากนะครับน้องๆอีกก่อนนะครับ
ขยับอีกนิดนึงนะคะ อีกหนึ่งช็อตนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่า งานวันนี้จะขาดใครไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นความร่วมมือดีๆของทุกท่านค่ะ ที่ทำให้ได้เห็นบรรยากาศของความสำเร็จ
อ่ะยิ้มหวาน
ของกีฬาเยาวชนนะคะ
ยิ้มหวานมองกล้องนะครับมองกล้องนิดนึงนะครับอ่า
ยิ้มค่ะ
มองกล้องนะครับตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะครับ
เอาให้มองสัดๆให้ครบทุกกล้องเลยนะคะ อ่ากล้องเคลื่อนไหวอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้เราขวาไปซ้าย คราวนี้เราจะซ้ายมาขวานะคะทุกคนเอายิ้มให้กล้องค่ะ
อันนี้เคลื่อนไหวนะฮะ
ค่ะเคลื่อนไหวได้นะคะอ่า
เออเคลื่อนไหวได้นะฮะ
นี
อ่า
่ สวยหล่อทุกท่านจริงๆค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านเลยจริงๆค่ะ
แต่ว่าน้องๆทั้งสองทีมยังคงอยู่บนเวทีนะครับยังคงอยู่บนเวทีกันก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Lucky Fan จากเทสโต้นะครับ ซึ่งจะได้ถ่าย group shot กับน้องๆทั้งสองโรงเรียนนะครับ
ต้องบอกว่าเป็น
ก็มี
ค่ะ
ทั้งสองท่านด้วยกันนะครับ Lucky Fan นะครับจากเทสโต้นะครับ
ค่ะ
ได้โหต้องบอกว่า group shot ครับ
ได้ชิดอ่ะโอ้โห
ชิดมากครับ โอ้โห
เด็กๆชิดเข้ามาหน่อยค่ะ ชิดๆกันเข้ามานะคะอันนี้เป็นแบบ photo group shot นะคะ
อ่าสอง ทีมเลยนะครับ
เป็นแฟนๆของน้องๆทั้งสองทีมเลยนะคะ
แต่นี้ก็ต้องบอก
ก็จะมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ โอ้โห เรียกว่าระยะประชิดขนาดที่ว่าไหล่ชนไหล่
ใช่ครับ มีมีถ้วยแชมป์ไหมลูกมีถ้วยแชมป์ไหมฮะเออนะครับ
อ่า
เอ๊ะ เออจะถอดเสื้อตัวนอกออกไหมครับเพราะมีเสื้อหมอนทองอยู่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ามามามาถอดก่อนไม่ได้ไม่ได้
อ่าถอดมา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 ถอดถอดถอดไม่ได้ครับเราใส่มาเราต้องโชว์ครับเออขอบคุณมากๆนะครับ
เอ้ยนี่ค่ะ นี
เอากระเป๋าออกก็ได้นะฮะเออนะครับขอบคุณมากนะครับฝากฝากดูแลและพี่แพร
่ เราต้องได้ช็อตที่